คลิปนี้จะอธิบายวิธีการเพิ่มหนี้จากผู้จำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามนะคะ ก็สามารถมาบันทึกการเพิ่มหนี้จากผู้จำหน่ายในระบบได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากการที่เขา วางบิลเราผิดนะคะ ราคาสินค้าอาจจะมากกว่าจำราคาที่เขา เสนอเราแล้วเราจ่ายไปนะคะ อาจจะแบบราคาผิดนะคะ มันจริงๆมันสูงกว่านั้นนะคะ ก็เป็นไปได้หรือเป็นในกรณีค่าปรับต่างๆ เราอาจจะจ่ายเงินเขาล่าช้านะคะ แล้วก็เขาก็เลยมาเพิ่มหนี้เราเป็นค่าปรับหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ วิธีการที่เราจะเพิ่มหนี้ทางฝั่งผู้จำหน่ายนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่เมนูซื้อนะคะ แล้วก็ซื้อสินค้า แล้วก็กดเพิ่มหนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพิ่มหนี้เลือกเป็นคลังไหนก็ได้นะคะ ตัวเพิ่มหนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสต็อกสินค้านะคะ มันจะเกี่ยวเฉพาะเกี่ยวกับสินค้านะคะ อ่า มันจะเกี่ยวเฉพาะจำนวนเงินเท่านั้นนะคะ ว่า มันจะมี เราจะมีหนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ส่วนรหัสรายการนะคะ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับสินค้า เราจะเลือกเป็นรหัสรายการสินค้าก็ได้ เช่นแบบเขาเพิ่มหนี้สินค้าตัวนี้ นะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า เกี่ยวกับค่าอื่นๆ เช่นค่าปรับ หรือว่าค่าบริการ หรือค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็สามารถเพิ่มรายชื่อสินค้าเข้าไปใหม่ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างการเพิ่มหนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินค้านะคะ เราก็เลือกสินค้าขึ้นมาค่ะว่าเขาต้องการเพิ่มหนี้สินค้าตัวไหนนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปว่ากี่บาทนะคะ สมมุติว่า เขาเพิ่มหนี้นะคะ ตัวสินค้าทเวลพัทนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา จำนวน หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ใบเพิ่มหนี้ก็เลือกว่าเป็นราคารวมแวตหรือแยกแวตได้นะคะ แล้วก็ ถ้ามีการเพิ่มหนี้มากกว่าหนึ่งรายการนะ เราก็เลือกกดลูกปุ่มลูกศรลงนะคะ แล้วก็เลือกรายการสินค้าถัดไป สามารถเลือกรายการสินค้าหรือว่าบริการก็ได้นะคะ อ่า สมมุติอันนี้เพิ่มหนี้มาห้าสิบนะคะ อ่า เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสมมุตินะคะ การเพิ่มหนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะบันทึกว่าเราจ่ายเงินเขาไปในทันทีเลยก็ได้ หรือว่า เราจะค้างเงินเขาไว้ก่อน แล้วมาค่อยมาหักลบกันตอนที่เราจ่ายเงินอีกทีนึงก็ได้นะคะ สามารถทำได้ทั้งสองกรณีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มบันทึกนะคะ สมมุติว่าเราจะถ้าเราต้องการที่จะจ่ายเงินเขาทันทีนะคะ เราก็ใส่ จำนวนเงินเข้าไปที่ช่องเงินสด แล้วกดกด enter ให้ค้างชำระหนี้เป็นศูนย์นะคะ หรือว่าถ้าเราบอกว่าเราจ่ายเงินเขาเหมือนกัน แต่เราไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด เราก็ ไปที่แท็บรายการจ่ายชำระ แล้วก็เลือกประเภทที่เราจะจ่ายเงินให้เขานะคะ แล้วก็ เลือกรหัสบัญชีที่เราจะจ่ายเงินออกไป แล้วก็ จะใส่จำนวนเงินนะคะ อ่า อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ กดปุ่มลูกศรลงลูกศรขึ้นด้วยนะคะ ให้ค่ามัน refresh นะคะ แล้วก็เช็คดูว่า ช่องค้างชำระมันแสดงถูกต้องไหมนะคะ ถ้าเราจ่ายแล้วเนี่ยค้างชำระมันต้องเป็นศูนย์นะคะ หรือในกรณีที่ถ้าเกิดเราจะต้องการลบ รูปแบบที่เราเพิ่มเข้าไป แล้วก็กดปุ่ม Ctrl Delete ที่แป้นคีย์บอร์ดออกนะคะ ยอดมันก็จะกลับมาที่ค้างชำระ ถ้าในกรณีที่เราบอกว่าเราขอไปหักลบตอนที่เราจ่ายชำระหนี้เขาอีกทีนึง ตอนนี้เรายังไม่จ่ายก่อนก็ได้นะคะ ก็ กดปุ่มบันทึกไปนะคะ รหัสของใบเพิ่มหนี้จะเป็นรหัส ไอ ซี วี นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปทำการ จ่ายเงินโดยที่เอาใบ ไอ ซี วี ใบเพิ่มหนี้ไป เพิ่มหนี้ในการจ่ายเงินให้ดูนะคะ ก็เข้าไปที่การเงิน แต่อย่าลืมว่าเราต้องมีการ ซื้อสินค้าแบบเงินเชื่อไว้ก่อนนะคะ มันถึงจะมีการจ่ายเงินได้นะคะ อ่ะ แล้วก็เข้าไปที่การเงินนะคะ จ่ายเงิน แล้วก็จ่ายชำระหนี้นะคะ ตะกี้เรา เลือกเป็นการเพิ่มหนี้ของ เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าเป็นของ บริษัทหาดใหญ่สิรินะคะ อ่า เดี๋ยวลองไป การเงินนะคะ จ่ายเงิน แล้วก็จ่ายชำระหนี้นะคะ กดปุ่มเพิ่มนะคะ แล้วก็เลือก บริษัทหาดใหญ่สิริขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเลือกบิลนะคะ แล้วก็ใส่ช่วงวันที่ที่มีการซื้อสินค้า แล้วก็ มีการเพิ่มหนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็เลือกขึ้นมา อ่ะ แต่ว่าในกรณีนี้นะคะ ในตัวอย่างเนี่ยมันไม่มีใบซื้อสินค้าที่ค้างชำระเงินอยู่ ดังนั้นมันจะขึ้นมาเฉพาะรหัสของใบเพิ่มหนี้เพื่อให้เอามาหักลบกันนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกใบเพิ่มหนี้ เข้าไปร่วมกับใบจ่ายชำระเงิน หนี้มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมา สมมติยอดของใบซื้อสินค้ามันเป็น ห้าพัน บาท มันก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราเลือกรหัสนี้เข้าไปด้วยนั่นเองนะคะ